มันเป็นแผลรักรอยเก่า เมื่อครั้งสองเราเกี่ยวข้าวด้วยกัน
อืมเพราะจัง
น้องมัวฟังคำพี่รำพัน ขณะตวัดเขียวนั้นคมเขียวก็พลัน เกี่ยวนิ้วเกิดแผลตรงนี้รอยเขียวเกี่ยวข้าวสมัย เด็กๆแม่
เพลงอะไรเพลงนี้ไหม
หรือเพลงบาดทะยักใจ
อืม
โคตรเกินเคียวคือเจียวพี่ชาย
ไม่น่าใช่ท่อนนี้แปลก
อันนี้ก็ได้ง่ายๆมาเดี๋ยวมีเกี่ยวตรงนี้ให้ก่อน นี่จะแต่งตรงนี้ให้ก่อน โอ้เราก็ไม่ได้เกี่ยวนานแล้วเหมือนกัน
ๆต้องดูระยะไหมแม่หรือยังไง
ก็ดูเนี่ยมันก็จะความยาวมันก็จะประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยว
เขาวัดยังไงอะบอกครึ่งหนึ่ง
เกี่ยวได้หมดเลยลูกอันนี้คือเกี่ยวหมดเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมิจะเปิดทางทางนี้ให้ก่อนลูก เปิดทางให้ก่อน
เปิดทางเพราะว่าเราจะได้ไม่เหยียบข้าวเหรอแม่
อ่าใช่ ไอ้ลูกเธอขึ้นไปก่อนลูกมันมีลง ขึ้นไปก่อนแป๊บนึง
กลัวเคี้ยว
ไม่เพราะว่าตรงนี้มันมีรวงข้าวเสียดาย
อืม
ลูกชายให้ลูกชายหัด นี่ลูก
โอ้ยจะมาเกี่ยวข้าวเหรอ
เกี่ยวอย่างนี้ลูก จับนะมือ แต่ระวังนะ
คันก็นอกขา
เห็นแต่ในรูป
ไม่ใส่ขายาวอ่ะ
พี่เธอไม่ใส่หมวกอะลูก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมันจะร่วงอ่ะพี่
นี่
มันเกี่ยวได้หมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ใส่
ถึงว่า
น่ารัก
เกี่ยวเป็นเหรอ
ไม่เดี๋ยวแม่สอนครับ
เดี๋ยวลูกจับอย่างเงี้ย เคียวเกี่ยวอย่างนี้ก่อน อย่างเงี้ยอ่าเกี่ยวมาอย่างเงี้ยลูกใช้เคียว
อ๋อ
อ๋อเคียวเคียวขึ้นมาก่อน
ต้อนมันมาอย่างนี้ก่อนแล้วหนูก็ช่วยค่อยเอามือรวบอย่างนี้ให้เหนือเคียวนะแล้วก็ค่อยปื๊บดึงเงี้ย
เออมองมาไม่เห็นทางตรงนี้
อ่า
แต่ข้าวเขาดีจังเลยนะ
ข้าวงามไหมคะ
งาม
งามค่ะ ใช่ลูกอ่าหนูก็ อ่ากำหนูจึงใช้กำด้านนี้ หนูจะหนูจะไปกำอย่างนี้
ระวังมือนะลูก ฮะ
ข้าวดีวิวสวย
อ่าอ่าโอเคลูกอย่างนั้นเลยลูก
ใช่วิวดีจังเลยเนาะ อันนี้ใช่ไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ่า เพื่อที่พอต่อไปเราต้องกำ อันนี้ของพี่หวานจ้ะ
อ๋อเอายังไม่ได้เกี่ยว
ของหนูนู่นแปลงตรงข้าม แค่นั้นน่ะ กำเวลาเกี่ยวข้าวก็
ต้นไม้ใหญ่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เขาเรียกต้นต้นมหาสมบัตินะคะ เขาเรียกต้นมหาสมบัติ
นี่ได้แล้ว
อ่านี่
เ
เอ๊
ค่ะ
ออ
ะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเออ
เด็กๆก็เตรียมตัวมาเกี่ยวข้าวกันน่าดูเลยค่ะท่านผู้ชม
เออกำงามงามนะแม่เนาะ
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเลือกเอาแต่รวงงามๆรวงไม่งามไม่เกี่ยวให้แม่เลย
วิวสวยมากแม่
ให้ จ้าให้เขามาเรียนรู้ค่ะให้เขามาเรียนรู้
อืม
จ้า
ตรงนี้มีหญ้าเนี่ย
นั่นเสียงนั่นเสียงเจ้าของป่ามะพร้าวด้วยนั่นน่ะ
นี่ฉัน
เพื่อนบ้านเราอ่ะคนนี้คนนี้คนนี้
อ่าคนนี้ป่ามะพร้าวค่ะ
คนนี้ป่ามะพร้าวนี่
อยู่ใกล้กัน
เออ อยู่ใกล้กันใกล้กัน
ขออนุญาต
ถึงบรรยากาศเก่าๆฉัน ฉันเธอเหยียบข้าวแม่แล้ว ฉัน ฉันรักเธอ เท่าฟ้า
อ่ะลองให้ลูกฟัง
ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด สูงไปนิดแต่ได้อยู่ ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่ พะวงทัดทัดทัดฉันรักเธอ ยิ่งนัก สุดจะรัก ภักดีมั่นคง
อ๋อหัน
ขอ
ตะวันมันอยู่ข้างหลัง
เพียง ข้างหลังเขาวุ่นวายกัน